Spreading terrorism through the music! Rebelling against all this bullshit! Fire is the heat!
ครับผมพันประมุขมารรักในหลวงนะครับผมวันนี้จะมารีวิวมีดตัวนี้นะครับนี่คือ มีด Karambit นะครับผม Extreme Smith & Wesson Extreme OPS Camo นะครับผมรุ่น C32 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวUrban นะครับจะเป็นสีดำหน่อยหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ที่มารีวิวบอกก่อนนะว่าตัวนี้จะเป็นตัวสำเนาเพราะถ้าของจริงปั๊บในตัวใบมีดตัวนี้ในตัวท้องมีดจะมีชื่อเขียนรุ่นไว้ด้วยนะฮะถ้าตัวสำเนาก็จะไม่มีนะครับผมแล้วก็วัสดุก็เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผม Extreme OPS ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดดีนะฮะแตกต่างกับ Karambit ของ Smith & Wesson หลายๆตัวเหมือนกันอันดับแรกเรามาดูเรื่องของก่อนอื่นหลายๆคนสงสัยว่าทำไมผมเอามีดสำเนามารีวิวใช่ไหมครับเพราะในความเป็นจริงก็คือหลายๆคนที่อยากจะเริ่มเล่น Karambit แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเริ่มจากมีดสำเนาก่อนเพราะหนึ่งคืองบน้อยบางคนก็ยัง การงานยังเงินเดือนอาจจะไม่ได้ดีนักหรืออาจจะเป็นนักศึกษานักเรียนว่ากันไปนะครับแล้วอยากจะสัมผัสเกี่ยวกับการเล่นมีดควงมีดอย่างเงี้ยฮะก็จะแนะนำให้เป็นมีดสำเนาก่อนทั้งนั้นหรือเป็นมีดซ้อมนะครับแต่มีดสำเนามันก็ดีอย่างหนึ่งคือสามารถใช้ป้องกันตัวได้ด้วยก็ไม่ขี้เหร่ฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงรีวิวมีดสำเนานะครับแล้วก็มีดจริงก็มีรีวิวบ้างแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับน้องๆก็อาจจะมีน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมพี่เน้นแต่มีดแพงๆจังเลยวะตังไม่มีก็นี่นะก็จัดให้เลยนะครับผมมาดูกันตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคลิปหนีบ นะครับหนีบกระเป๋าได้ผมเคยสอนวิธีการชักใบมีดจากคลิปหนีบ ที่ชักจากกระเป๋าด้วยความรวดเร็วมาแล้วก็ไปดูกันนะครับผมส่วนหัวตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับใส่ได้ครับนิ้วเท่าใบควายขนาดผมยังใส่ได้นะฮะใส่ได้ทั้งนิ้วชี้นิ้วกลางได้หมดนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไม่มีหมุดยึดตรงกลางตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้ารุ่นทั่วๆไปก็จะมีถ้ากับแบบพับจะมีร่องตรงนี้ใช่ไหมฮะเพื่อเก็บใบพับก็จะมีหมุดยึดตรงกลางด้วยอันนี้อาจจะเป็นการออกแบบถึงได้มาเปลี่ยนมายึดตรงนี้แทนนี่นะครับผมส่วนตัวใบมีดนะฮะก็ออกแบบมาดีครับมีตาปลาให้เราใช้นิ้วก้อยเกี่ยวเวลาเปิดใบมีดนะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะมีหยักเนี่ยฮะแต่จุดเด่นของเขาอีกตัวนี้ก็คือค่อนข้างวัสดุผมว่าน้ำหนักมันกำลังสวยเลยนะฮะเวลาง้าออกมาปั๊บเนี่ยฮะก็จะติดเลยนะครับผม ตัวคมมีดก็ใช้ได้ครับมีลายพรางเป็นลายพรางนะครับผมตั้งแต่ใบมีดยันด้ามนะครับคุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคามีดสำเนาผมว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมตัวมีดตรงนี้ก็จะให้ในส่วนของตัวหยักตรงนี้มาด้วยเพื่อที่จะใช้เลื่อยนะครับผมเลื่อยนี้ไม่ว่าจะเป็นเชือกนะครับพลาสติกแกะขนมแกะมาม่าก๋วยเตี๋ยวห่ออะไรก็ได้หมดทั้งนั้นนะครับในเรื่องการควงกันมากนะครับตัวนี้ก็สามารถควงได้ดีนะฮะก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมก็ควงได้เป็นมีด Karambit ทั่วไปนะครับ ได้ปกตินะครับการหยุดมีดก็หยุดได้นิ่งดีนะครับผม นะครับใช้ได้ครับผม ไม่ว่าจะควงซ้ายควงขวาอันนี้พูดถึงเรื่องของการควงนะครับเอาละมาดูในเรื่องของ การใช้งานกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ เป็นมีดคมเดียวนะครับ นี่จะเป็นมีดคมเดียวนะครับผมมีดสองคมเป็นยังไงนะครับก็นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น Karambit ของ Monster นะฮะแล้วก็จะเป็นมีดสองคมเห็นคมไหมฮะก็จะมีสองคมตรงนี้กับตรงนี้ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ก็สามารถเวลาเราถ้าเกิดในกรณีที่ใช้ในการต่อสู้นะครับถ้าเกิดเราง้างขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บเหมาะกับการงัดซึ่งใช้ในการฟันปาดตรงนี้มันจะไม่บาดนะฮะฟันอย่างนี้ก็ไม่เจ็บนะครับผมก็ไม่สามารถย่นระยะได้นะครับแล้วก็มาดูความแตกต่างซึ่งรุ่นนี้คือ Extreme Up ซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็ชื่อเดียวกันนี่นะฮะ ก็จะมีไซส์เท่ากันนะครับ ไซส์เท่ากัน เห็นไหมฮะ ไอตัวนี้จะยาวกว่าใบมีดจะยาวกว่านิดหน่อยนะครับ นี่ นะฮะ ท้องมีดของรุ่นนี้จะแข็งจะกว้างกว่านะครับผมพูดถึงการจับถนัดมือแล้วนะครับต้องยอมรับว่าไอตัวสีดำนี้จับถนัดมือกว่าเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือไอตัวช่วงรองรับระหว่างนิ้วตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเก็บรอยหยักตรงนี้ค่อนข้างดีแต่ตรงนี้ มันจะโผล่มาเลยเห็นไหมฮะ มันจะโผล่มาเลยครับฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ทักษะการควงน้อยนะฮะหรือยังไม่เชี่ยวชาญนักเวลาควงปั๊บเงี้ยควงอย่างเงี้ยจังหวะที่เก็บตรงนี้ครับเหวี่ยงมานี้ปั๊บมันจะติดนิดนึงเนี่ยนะครับผม มันจะเจ็บนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดควงคล่องปั๊บเราก็สามารถล่นให้เหลือที่ประมาณนิ้วชี้ตรงเนี้ยควงได้มันก็จะไม่เจ็บแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีด สำเนาที่ผมว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือวัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับจะมีข้อเสียอะไรบ้างก็คือในส่วนของตัวงานลายพรางตัวนี้ถ้าเกิดโดนขูดผมลองเอาไปพก1วันไปเก็บครับผมคงมีอุปกรณ์ในตัวเยอะนะฮะไปขูดกับเหล็กในตรงกระเป๋าตรงนี้มันก็จะเป็นรอยนิดนึงเนี่ยนะฮะ ก็โดยรวมแล้วถือว่า ราคาประมาณนี้นะครับผมกับคุณภาพที่ได้ก็คุณภาพก็ถือว่าดีกว่าเยอะนะครับถ้าเกิดอยากจะซื้อหาอะไรก็ติดตามได้ตามเว็บไซต์แล้วก็ร้านขายมีด Karambit ทั่วไปมีขายทั้งนั้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะหรือจะให้ดีที่มีโชว์ก็ร้าน PP Knife ของคุณเป้นะครับก็อันนี้ผมก็ซื้อจากนี่มาแหละครับแต่ก็โดยรวมๆแล้วก็ใช้ได้ครับสำหรับมีดตัวนี้นะครับผมก็สนับสนุนงานนะครับผมอย่าลืมติดตามผมประมุขพมารักในหลวงรีวิวมีด Karambit ต่อไปตรงไหนจะเป็นลายต่อไปเร็วๆนี้ครับขอบคุณนะครับ